เครื่องปั่นไฟก็มีเบรกเกอร์ควบคุมรีเลย์ควบคุมเครื่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หลักๆเราก็ขึ้นไว้หมดเลยนะครับ ตัวเนี้ย ขึ้นไว้หมด กรณี auto นะครับ กรณี auto เราก็ตั้ง auto กดปุ่ม auto มันขึ้นมา auto mode นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ปุ่มแดงนี่ขึ้นนะพี่ไฟสีแดงขึ้น ตัวเนี้ยไฟดับเครื่องติดมันเป็น auto ทั้งหมดเลย เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรละนะครับ แล้วก็กรณี gen ติดนะครับ gen ติดเครื่องขึ้นมาพี่จะเช็คดูได้เลย หน้าแรกนะพี่จะเป็นหน้า status กดเลื่อนลงมาดู line คูณ neutral จะ สองร้อยสามสิบ นะครับ นี่เป็นไฟ gen นะ line คูณ line จะเป็น สี่ร้อย นะครับ ค่ากิโลวัตต์ค่าแอมป์จะขึ้นกรณีที่มี load ใช้งานนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็คือกำลังของเครื่องอ่า power meter อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ถ้ากดเลื่อนอีกหน้านึงนะครับ หน้า engine เลื่อนลงมาจะเป็นรอบเครื่อง รอบเครื่องเราจะอยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ กดเลื่อนลงมาก็เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ อุณหภูมิน้ำ แบตเตอรี่นะครับผม กรณีเครื่องติดแบตเตอรี่ชาร์จก็จะชาร์จขึ้นตรงนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์ประมาณนั้นนะครับ กรณีเครื่องดับจะมี auto charge นะครับ auto charge ตัวนี้ประคองไว้ให้อยู่ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด โวลต์จะประคองไว้ให้นะครับ เลื่อนมาอีกจะเป็นชั่วโมงการทำงาน การสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้ สี่ชั่วโมงแล้วสี่ชั่วโมงครึ่งแล้วนะใช้ไฟ test มาให้นะครับ แล้วก็สตาร์ทไป สิบเจ็ด ครั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะครับน้ำมันเครื่องก็จะเป็น อ่า อันนี้ของน้ำนะครับ เลื่อนลงมาก็เป็นของน้ำอีกทีนึง นะครับ หลักๆก็เป็นบาร์ก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ พวกนี้ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ละกดมาหน้า gen หน้า gen นะครับ เลื่อนลงมา ลายคูณ neutral ก็คือ สองร้อยสามสิบ ทุกเฟส หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตัวนี้ลายคูณลายนะครับ ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ เทียบกันจะเป็นไฟสี่ร้อยนะครับ ทุกทุกเฟสเลย ลายสองลายสามนะครับ ลายสามลายหนึ่งก็เป็น สี่ร้อย นะครับ เฮิร์ตของเครื่องก็คือ ห้าสิบ เฮิร์ตนะครับ ค่าแอมแต่ละเฟส อันนี้กรณี gen จ่ายนะพี่ กรณี gen จ่าย เราก็มาดูว่าเฟสหนึ่งกินไปกี่แอมเฟสสองกี่แอมเฟสสามกี่แอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอม neutral นะครับ กิโลวัตต์ก็บอกนะครับ กิโลวัตต์ว่าจ่ายไปกี่กี่กิโลวัตต์ต่อเฟสนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็บอกว่าโหลดตัวเนี้ยโหลดหนึ่งกี่เปอร์เซ็นต์สองกี่เปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะส่วนมากก็เป็นมอเตอร์นะพี่เนาะก็จะกินเท่ากันนะครับ ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากันอย่างเงี้ยครับ กิโลวัตต์รวมนะครับ เปอร์เซ็นต์รวมว่าจ่ายไปเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ของเครื่องนะครับ เค วี เอ ครับ ก็บอกทุกเฟสนะครับ นะครับ เค วี เอ เปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ power filter นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรละ กดอีกทีเลื่อนไปจะเป็นหน้า main หน้า main เราสามารถเช็คได้เลย หรือพี่จะมาเช็คตรงนี้ก็ได้ว่าไฟฟ้ามีมาจริงไหม กรณีที่มัน auto นะพี่ พี่มากดเลื่อนมาเลย ส่วนมากอยู่หน้านี้ใช่ไหมมันจะติดอยู่หน้านี้ พี่กดเลื่อนมาเลย หน้า main พี่กดลงดู ลายหนึ่งเทปนิวตันนะครับ เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ของพี่จะอยู่ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ พี่ก็ต้องเช็คให้ตรงนี้ บางทีมันจะมาแค่สองลายก็คือลายหนึ่งลายสองเนี่ยลายสามหายไปเงี้ยเหลือเจ็ดสิบแปดสิบโวลต์อย่างเงี้ย ยังไงก็ เอ ที อ่า เครื่อง gen ก็ไม่ดับนะครับ อ่า อันนี้ลายคุณลายที่เป็นสามร้อยเก้าสิบนะครับ แต่ของผมมันจะเป็นเครื่อง gen อ่ะ จะเป็นสี่ร้อยนะครับ เฮิร์ตก็ห้าสิบเฮิร์ตนะครับ ตัวเนี้ย อ่า phase sequence ของ main พี่อ่ะ phase sequence ของ main ก็อย่างที่ผมบอกนะครับทวนเข็มนะพี่บอล ตัวเนี้ยจะจับว่าเป็นทวนเข็ม แต่มอเตอร์ของพี่ก็ตั้งไปตรงหมดละนะครับ อ่า หลักๆก็แค่นี้พี่ หลักๆ แล้วก็ หน้า Engine Log อีกหน้าหนึ่ง ถ้ามี alarm พวก Oil Pressure พวกอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันหายไปพี่ก็มาดูที่หน้า Engine Log กดเลื่อนลงมา ก็จะบอกว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ เดือนไหนเวลาเท่าไหน
แต่การที่จะเกิดไอ้
นะครับ
ไอ้ตัวล็อกไฟล์ไว้เนี่ยคือไอ้นี่ต้องดังใช่ไหม
ใช่ครับ
สัญญาณไซเรนต้องดัง
ครับ สายยางไซเรนต้องดังพี่
ถ้าสมมติใส่สัญญาณไซเรนดัง
อ่ะอันอันหนึ่งอันหนึ่งแค่อันเนี้ยมันดับเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวดูอีกอันนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะดังอย่างงี้ถ้าถ้ามีอะไรฉุกเฉินนะครับ เราก็ถ้าเป็น emer พี่ก็มาหมุนก่อน หมุนแล้วกด reset ปุ่มนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นบอกเลย เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอ่า เมื่อกี้กรณี auto นะพี่เนาะ กรณี auto เราก็แค่กดปุ่ม auto แต่จะมีกรณี manual แต่ไม่ใช่ manual กุญแจนะ manual ก็คือว่าสตาร์ทด้วยมือที่ใน control นะครับ เราก็แค่ว่าอาทิตย์หนึ่งเหมือนวัน warm ครับ อาทิตย์หนึ่งเราอยากมาติดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็เดินเข้ามาปุ๊บ สมมติเราอยู่ตรงนี้นะครับ auto เราก็มากดปุ่ม reset ปุ่มแดงก่อนนะครับ เป็น stop mode อ่า อ่า เป็น stop mode ก่อนนะครับ กดรูปมือ แล้วก็กดปุ่มเขียวหนึ่งครั้ง เครื่องจะติดขึ้นมานะครับ อ่า นี่กรณี manual หน้า control นะครับ กรณีดับนะพี่ พี่ก็กดปุ่มแดงหนึ่งครั้ง แต่ถ้าขึ้นว่าคำว่า cool down ห้านาที พี่กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเครื่องก็ดับ
อ๋อ
แต่ถ้าพี่จะให้ cool down เลยก็ปล่อยเลย เดี๋ยวก็ดับอีกห้านาทีก็ดับนะครับ อ่า หลักๆก็ประมาณนี้ ถ้าเป็น